เราจะมาคุยกันถึงอวัยวะที่เอ่อเหมือนเป็นโรงงานอัจฉริยะเลยทำงานหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุดเลยค่ะ นั่นก็คือไตของเรานั่นเอง หลายคนอาจจะคิดว่าไตมีหน้าที่แค่เอ่อสร้างปัสสาวะ แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ เป็นเหมือนศูนย์ควบคุมกลางเลย คอยดูแลให้ทุกอย่างในร่างกายเราแบบว่าสมดุลเป๊ะ
ใช่เลยครับ ไตนี่เป็นเหมือนฮีโร่เงียบๆที่สำคัญกับชีวิตเรามากๆเลยนะครับ กลไกการทำงานของมันนี่อ่าน่าทึ่งจริง ๆ ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจการทำงานที่มันแบบสุดยอดมากๆของไตกัน โดยจะดึงเอาข้อมูลสำคัญสำคัญจากทั้งงานวิจัยทางสรีรวิทยาเอ่อข้อมูลสุขภาพแล้วก็ความรู้ทั่วไปมาย่อยให้เข้าใจง่าย ๆ กันครับ เน้นที่ภาพใหญ่ว่าไตทำอะไร แล้วก็ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจหัวใจหลักของการทำงานของไตเลยว่ามันกรองเลือดปริมาณมหาศาลในแต่ละวันได้ยังไงเอ่อแล้วก็ดึงสารดีๆ กลับคืนมาได้ยังไง แล้วก็ยังช่วยปรับสมดุลน้ำเกลือแร่ หรือแม้แต่ความเป็นกรดด่างในร่างกายเราได้อย่างไรบ้าง พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มสำรวจโรงงานอัจฉริยะนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับเอ่อก่อนจะเจาะลึกเรื่องไตเนี่ยผมขอพูดถึงภาพรวมของระบบทางเดินปัสสาวะนิดนึงก่อนนะครับ ระบบนี้ก็เริ่มจากไต kidney หนึ่งคู่ทำหน้าที่สร้างปัสสาวะ แล้วก็มีท่อไต ureter อีกหนึ่งคู่ลำเลียงปัสสาวะลงไปเก็บที่กระเพาะปัสสาวะ urinary bladder และสุดท้ายท่อปัสสาวะ urethra ก็จะนำปัสสาวะออกจากร่างกายเราไปครับ
อ๋อ เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้มาที่พระเอกของเราไตเลยค่ะ มันอยู่ตรงไหนของร่างกายเราคะ แล้วข้างในมันมีอะไรบ้าง
ครับไตเรามีสองข้างนะครับ รูปร่างคล้ายๆ เมล็ดถั่วแดง แต่ใหญ่กว่าหน่อยนึง อยู่แถวแถวๆเอวด้านหลังครับ สองข้างของกระดูกสันหลัง ถ้าเราผ่าดูข้างในจะเห็นเนื้อไตแบ่งเป็นสองชั้นคร่าวๆนะครับ คือชั้นนอกเรียกว่าคอร์เทกซ์อันนี้จะมีสีเข้มหน่อย กับชั้นในคือ medulla ที่สีจะซีดกว่า ซึ่งตรงนี้แหละครับ เป็นที่อยู่ของโครงสร้างสำคัญในการทำงานของมัน
แล้วหน่วยทำงานจริง ๆ ที่อยู่ในไตล่ะคะ ที่เขาเรียกว่าหน่วยไตหรือเนฟรอน มันคืออะไรเหรอคะ
อ่าใช่เลยครับ หน่วยไตหรือเนฟรอนนี่แหละครับ คือหัวใจของการทำงานทั้งหมดเลยนะ ในไตแต่ละข้างของเราเนี่ยมีหน่วยไตเล็กๆ พวกเนี้ยอยู่เป็นล้านหน่วยเลยนะครับ
ล้านหน่วย
ใช่ครับล้านหน่วยทำหน้าที่เหมือนโรงงานย่อยๆ แต่ละหน่วยก็สร้างปัสสาวะของตัวเองขึ้นมา
ล้านหน่วยต่อข้าง โห เยอะมาก ๆ เลยนะคะ แล้วเจ้าหน่วยไตนี่มันทำงานยังไงคะ ขั้นตอนหลักๆ มีอะไรบ้าง
ตอนใหญ่ ๆ ครับ คือ หนึ่ง. การกรองหรือ filtration สอง. คือการดูดกลับหรือ reabsorption และ สาม. คือการหลั่งหรือ secretion ครับผม
อืม งั้นเรามาเริ่มที่การกรองก่อนเลยค่ะ มันเกิดขึ้นที่ไหนแล้วมันกรองอะไรออกไปบ้างคะ
ครับ การกรองเนี่ยเกิดขึ้นที่ส่วนแรกสุดของหน่วยไตเลยครับ ที่เรียกว่า glomerulus นะครับ ซึ่งมันก็คือกลุ่มเส้นเลือดฝอยที่ขดๆกันเป็นก้อนกลมๆ เล็ก ๆ เหมือนลูกบอลนะครับ แล้วก็มีถุงหุ้มอยู่เรียกว่า Bowman's capsule ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเป็นตะแกรงหรือฟิลเตอร์กาแฟก็ได้ครับ แต่เป็นแบบแรงดันสูงนะ คือเลือดที่ไหลผ่านเข้ามาเนี่ยจะถูกแรงดันดันให้น้ำแล้วก็สารโมเลกุลเล็ก ๆ ต่างๆ ผ่านตะแกรงนี้ออกไปได้ แต่พวกเซลล์เม็ดเลือด หรือว่าโปรตีนโมเลกุลใหญ่ ๆ อันนี้จะผ่านไม่ได้ครับ ก็จะถูกกักไว้ในเส้นเลือดเหมือนเดิม
ฟังดูก็เหมือนการกรองทั่วไปนะคะ แต่ดิฉันเห็นข้อมูลบอกว่า ไตเรากรองเยอะมากๆ จริงไหมคะ
เยอะแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ไตทั้งสองข้างของเรานี่นะครับ กรองของเหลวรวมกันได้ประมาณเอ่อร้อยแปดสิบ ลิตรต่อวันครับ
หา ร้อยแปดสิบ ลิตร
ใช่ครับ ลองนึกภาพขวดน้ำดื่มใหญ่ ๆ ขนาดลิตรครึ่ง สัก ร้อยยี่สิบ ขวด หรือขวด สอง ลิตรก็ เก้าสิบ ขวด นั่นคือปริมาณที่ไตเรากรองทุกๆ วันเลยครับ
ร้อยแปดสิบ ลิตร โห ถ้ากรองออกมาเยอะขนาดนั้นจริง ๆ แล้วทำไมเราไม่ได้ปัสสาวะออกมาเป็นร้อยลิตรล่ะคะ งงเลย
นั่นสิครับ <laughs> นี่นะครับคือความมหัศจรรย์ของขั้นตอนที่ สอง คือการดูดกลับหรือ reabsorption เพราะว่าของเหลว ร้อยแปดสิบ ลิตรที่กรองออกมาตอนแรกเนี่ย ส่วนใหญ่มาก ๆ เลยครับ เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ จะถูกดูดกลับคืนเข้าสู่ร่างกายเรา ผ่านส่วนที่เป็นท่อของหน่วยไตที่มันยาวๆ ขดไปขดมานั่นแหละครับ
อ๋อ ดูดกลับตั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วดูดกลับอะไรบ้างคะ ทำไมต้องดูดกลับเยอะขนาดนั้นเลย
ก็เพราะว่าในน้ำกรอง ร้อยแปดสิบ ลิตรนั่นนะครับ มันมีทั้งน้ำแล้วก็สารดีๆ ที่ร่างกายเรายังต้องการอยู่เยอะแยะไปหมดเลยครับ อย่างเช่น น้ำตาลกลูโคส อันนี้สำคัญมากถ้าไตปกติจะถูกดูดกลับหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็มีพวกกรดอะมิโน วิตามิน แล้วก็เกลือแร่ไอออนต่างๆ ที่จำเป็น รวมถึงน้ำปริมาณมหาศาลด้วย ถ้าเราไม่ดูดกลับน้ำเลยเนี่ย โห ขาดน้ำตายแน่นอนครับ
จริงด้วยค่ะ
ใช่ครับ หน่วยไตก็เลยทำหน้าที่เหมือนเอ่อหน่วยรีไซเคิลชั้นยอดเลย คัดแยกเอาของมีค่ากลับคืนสู่กระแสเลือด สุดท้ายเหลือทิ้งเป็นปัสสาวะจริง ๆ แค่วันละประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตรเท่านั้นเองครับ
โห สุดยอดประสิทธิภาพเลยนะคะ จาก ร้อยแปดสิบ ลิตร เหลือแค่ลิตรกว่าๆเอง แล้วขั้นตอนที่ สามล่ะคะ การหลั่งหรือ secretion อันนี้คืออะไรคะ
ครับ การหลั่งหรือ secretion เนี่ยเป็นเหมือนการเอ่อเก็บตกนะครับ คือหลังจากที่เรากรองเลือดไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ย มันยังอาจจะมีของเสียบางอย่าง หรือยาบางชนิด หรือไอออนส่วนเกิน เช่น พวกโพแทสเซียม หรือกรดอย่างไฮโดรเจนไอออน หลงเหลืออยู่ในเลือดที่ไหลเวียนอยู่รอบๆ ท่อหน่วยไตนะครับ ไตก็จะใช้พลังงานดึงสารพวกนี้ออกมาจากเลือดโดยตรงเลย แล้วก็หลั่งหรือปล่อยเข้าไปในท่อหน่วยไต เพื่อกำจัดทิ้งไปพร้อมกับปัสสาวะครับ
อ๋อ เหมือนกับว่ามีรถเก็บขยะมาเก็บส่วนที่อาจจะตกหล่นไปจากการกรองรอบแรก เพื่อให้เลือดเราสะอาดที่สุด แล้วก็ช่วยปรับสมดุลพวกไอออนกับกรดด่างด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การหลั่งนี่ช่วยกำจัดของเสียได้หมดจดยิ่งขึ้น แล้วก็มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการควบคุมความเป็นกรดด่าง และก็ระดับเกลือแร่ในเลือดเรา ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมพอดีเป๊ะเลยครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่เราสังเกตได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ บางทีเราก็ปัสสาวะสีเข้มมากๆ บางทีก็ใสเหมือนน้ำเปล่าเลย ไตมันปรับความเข้มข้นของปัสสาวะได้ยังไงคะ
อ่าใช่ครับ เก่งมากที่สังเกตเลยครับ นี่เป็นอีกความสามารถพิเศษของไตเลยนะครับ คือการปรับความเข้มข้นของปัสสาวะ ให้เข้ากับสภาพร่างกายเราณตอนนั้นๆ อย่างที่ว่าเลยครับ ถ้าเราดื่มน้ำเยอะ ร่างกายมีน้ำเพียงพอ ไตก็จะผลิตปัสสาวะที่เจือจาง สีใสๆปริมาณมากหน่อย เพื่อขับน้ำส่วนเกินออกไป แต่กลับกัน ถ้าเราดื่มน้ำน้อย หรือว่าเสียเหงื่อไปเยอะ ร่างกายเริ่มขาดน้ำ ไตก็จะพยายามสงวนน้ำเอาไว้ โดยผลิตปัสสาวะที่เข้มข้นขึ้น สีก็จะออกเหลืองเข้ม และปริมาณก็น้อยลงครับ
แล้วไตทำได้ยังไงคะ มีกลไกอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ มันดูซับซ้อนจัง
นี่ครับ มีกลไกที่เอ่อต้องบอกว่าซับซ้อนและฉลาดมาก ๆ เลยครับ เรียกว่า counter current mechanism หรือถ้าแปลง่าย ๆ ก็คือกลไกการไหลสวนทางกัน ซึ่งมันอาศัยการทำงานร่วมกันของส่วนที่เป็นห่วงยาวๆ ของหน่วยไต ที่เรียกว่า loop of Henle หรือห่วง Henle เนี่ยแหละครับ กับเส้นเลือดฝอยที่อยู่รอบๆตัวมัน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่า ในเนื้อไตชั้นในสุด หรือเมดัลลา มันมีความเค็มหรือความเข้มข้นของสารละลายสูงมากๆเลย สร้างรอไว้ก่อน เหมือนเป็นฟองน้ำเค็มๆจัดๆเลยครับ ทีนี้พอของเหลวที่กรองแล้วไหลผ่านห่วงส่วนขาลง หรือ descending limb ซึ่งผนังมันยอมให้น้ำซึมผ่านออกได้ดี น้ำก็จะถูกดูดออกจากท่อ ไปหาบริเวณเนื้อไตที่มันเค็มกว่าข้างนอกนะครับ ผลก็คือของเหลวในท่อก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ตอนไหลลงไปครับ
อ๋อ น้ำไหลออกไปหาที่เค็มกว่า แล้วห่วงส่วนขาขึ้นล่ะคะ
อ่า ส่วนห่วงขาขึ้นหรือ ascending limb เนี่ย กลับตรงกันข้ามเลยครับ ผนังมันไม่ยอมให้น้ำผ่านเลยนะ แต่มันจะทำหน้าที่ปั๊มเกลือครับ พวกโซเดียมไอออน คลอไรด์ไอออน ออกจากท่ออย่างแข็งขันเลย ใช้พลังงานปั๊มออกไปทำให้ของเหลวในท่อเนี่ย พอไหลขึ้นมา มันจะเจือจางลงเรื่อยๆครับ แต่ว่าเกลือที่มันปั๊มออกมา ก็ไปช่วยคงความเข้มข้นจัดๆในเนื้อไตชั้นในเอาไว้นั่นเอง ผลสุดท้ายก็คือ พอของเหลวไหลมาถึงส่วนปลายๆของท่อหน่วยไต เช่นท่อขดส่วนปลาย มันจะเจือจางกว่าเลือดซะอีกนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสร้างความเข้มข้นที่ต่างระดับกันมาก ๆ เอาไว้ในเนื้อไต แล้วทีนี้ตอนที่เราขาดน้ำเนี่ย มันจะทำให้ปัสสาวะเข้มข้นขึ้นมาได้ยังไงคะ
ตรงนี้แหละครับ มีฮอร์โมนตัวสำคัญเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ชื่อว่า เอ ดี เอช หรือ Antidiuretic Hormone ครับ บางทีก็เรียกว่า Vasopressin ฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมาจากสมองส่วนไฮโปทาลามัส แล้วก็ปล่อยจากต่อมใต้สมองส่วนหลัง เมื่อร่างกายเราตรวจจับได้ว่าเราขาดน้ำหรือว่าเลือดเราเข้มข้นเกินไป เจ้า เอ ดี เอช เนี่ยจะเดินทางมาที่ไต แล้วก็ไปสั่งให้ท่อรวม ซึ่งเป็นท่อสุดท้ายเลย ก่อนที่ของเหลวจะกลายเป็นปัสสาวะเนี่ย ให้เปิดประตูครับ เปิดประตูให้น้ำผ่านผนังออกไปได้ พอน้ำผ่านได้ มันก็จะไหลออกจากท่อ